จำไว้นะโยม ก่อนที่จะตายนั้น ถ้าไม่อยากตกนรก จงรีบถวายของสองอย่างนี้ จะช่วยเปิดทางสว่างให้ได้ ของสองอย่างที่ว่านั้นคืออะไร ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ธรรมะอัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต พรหมรังสี ครั้งหนึ่งลูกศิษย์ได้ถามหลวงปู่ไปว่า พอดีมีเหตุการณ์ที่ว่า คนที่ทำบุญพระทองคำแล้วเกิดเสียชีวิต ขณะที่ตอนนี้พระทองคำยังไม่กำเนิดนะครับ แล้วมีเหตุการณ์ที่ว่า ท่านพญามัจจุราช ท่านได้บอกว่า ได้ทำบุญพระทองคำ แต่พระทองคำนี้ยังไม่กำเนิดขึ้นมา หลวงปู่ก็ได้บอกไปว่า อ๋อ เดี๋ยวเขาก็รายงานไปเองแหละ เขากำลังทำสำนวนอยู่ เดี๋ยวสำนวนเขาส่งไปที่อัยการ อัยการเขาส่งฟ้อง พอส่งฟ้องแล้ว เรื่องก็ถึงเอง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เออ มันเพิ่งตายใหม่ๆ ก็เป็นธรรมดา รอเจ็ดวันบ้าง สามเดือนบ้าง หนึ่งร้อยวันบ้าง เป็นของธรรมดานะ สี่สิบเก้าวันบ้าง รอสำนวนก่อน เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เพราะการเอ่ยอ้างนั้น พญายมราช เขาก็ต้องดูก่อน เพราะมันก็เอ่ยอ้างทั้งนั้น เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ดังนั้นอย่าได้ไปวิตกกังวลเลย เมื่อได้ทำไปแล้วในความดี อารมณ์ของจิตนี้ ที่เราได้จับอยู่ในบุญนั่นแหละ มันจะสามารถทำให้เรานั้นพ้นจากอบายภูมิได้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เขาเรียกว่าทำบุญอย่างฉับพลัน ตายก็อย่างฉับพลันนั่นเอง ดังนั้นแล้ว รอสำนวนสักหน่อย เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ลูกศิษย์จึงได้ถามขึ้นมาอีกว่า แล้วจะลบล้างอบายภูมิทุกอย่างได้ไหมครับ หลวงปู่ก็ได้เมตตาตอบไปว่า อ๋อ ไม่ได้ลบล้างหรอกจ้ากรรมที่ทำไปแล้ว ก็ยังคงอยู่ ไฟที่มันรอจะเผาผลาญ ก็ยังรออยู่ในขุมนรก แต่ว่าเรายังไม่ลงไป เอามาขัดเกลาจิต เอามาประพฤติปฏิบัติในเมืองธรรม ในวันศีลอุโบสถบ้าง ในวันกรรมฐานบ้าง ไฟนั้น เมื่อเราประพฤติปฏิบัติ ไฟนั้นก็จะค่อยๆมอดลงไปเอง จนดับนั่นแหละ พอเราลงไปทีนี้ ไปเหยียบอย่างสบายใจ ถือว่าได้ชดใช้เช่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้โยมอาจจะไม่เข้าใจท่องแท้แล้วถ้าโยมได้ลงไปแล้วจะรู้สึงลูกศิษย์ก็เลยพูดขึ้นมาว่าหลวงปู่บอกว่ากรรมนั้นหมายถึงว่าจะต้องเสวยหรอครับหลวงปู่จึงได้อธิบายไปว่างั้นฟังให้ถนัดอีกครั้งหนึ่งหมายถึงว่ากรรมที่เขาจะต้องลงไปเสวยมันรออยู่ไฟนรกแดงฉานก็ยังมีอยู่ในขุมที่เขาต้องไปเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแต่ด้วยอานิสงส์แห่งพระทองคำจะไปปิดอบายภูมิไว้ชั่วคราวนั่นคือว่ารอลงอาญาในทางโลกหมายถึงให้มาประพฤติปฏิบัติแก้ไข มาละถ้าละได้ไฟนรกนั้นก็จะค่อยๆดับลงไปเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะอย่างนี้จึงมีหลักฐานปรากฏให้เห็นชัดว่าโยมทั้งหลายทำกรรมอันใดไว้ต้องลงไปเสวยแน่นอนฉันถึงบอกว่าโยมโชคดีนักที่ได้มาเจอครูบาอาจารย์ที่ดีที่ท่านได้สร้างอุบายแห่งธรรมคือกุศลนี้ขึ้นมาเพื่อความไม่ประมาทเพราะเห็นว่ามนุษย์ทั้งหลายนั้นยังมีความหลงอยู่เห็นไหมจ๊ะขนาดนาทีชีวิตสุดท้ายก็ยังได้อธิษฐานบุญพระทองคำเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะทั้งทั้งที่ขุมนรกอเวจีนั้นกำลังรอเสวยบาปบุญคุณโทษอยู่แต่ด้วยอานิสงส์แห่งพระทองคำก็ยังต้องให้รอพิจารณาคดีก่อนตอนนี้ก็ถูกฝากขังอยู่ข้างล่างแต่ถูกฝากขังนี้รอการพิจารณาโทษเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแต่ยังไม่ได้จับโยนไปย่างดังนั้นแล้วก็รอสำนวนสักหน่อยหนึ่งพอรอสำนวนแล้วเขาเรียกว่ามีการประกันขึ้นมามันเป็นขั้นตอนไม่ต่างอะไรกับทางโลกเลยคนที่ตายลงไปนี้ยังไงก็ต้องเสวยไปรู้โทษของตนเองคือไปรับฟังข้อพิพากษาท่านพญายมเขาเป็นหน้าที่อยู่แล้วที่ต้องพิพากษาเหมือนกับศาลตุลาการดังนั้นแล้วมันเป็นขั้นตอนเป็นธรรมเนียมตอนนี้ถูกฝากฝังอยู่แต่เมื่อสำนวนส่งไปแล้วเมื่อได้ไปอ่านสำนวนแล้วก็จะมีการประกันคำว่าประกันไม่ใช่ประกันด้วยเงินทองแบบทางโลกนะแต่ประกันด้วยบุญกุศลที่ทำเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะเพราะในยุคนี้มนุษย์มันไม่กลัวบาปกลัวกรรมแต่จะพูดยังไงได้แค่ให้มาภาวนาสองถึงสามอึดใจมันก็ไม่ชอบกันหมดดังนั้นเมื่อเขามามืดแล้วสุดท้ายเขาก็ไปสว่างได้ยังกลับตัวกลับใจได้นรกเขาก็ต้องให้อภัยให้โอกาสเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ นี่คืออานิสงส์แห่งพระทองคำไม่ใช่บอกว่าบุญกุศลยังไม่ส่งผลเพราะว่ายังต้องทำสำนวนก่อนเมื่อเทวทูตเขารับตัวไปแล้วของดวงวิญญาณที่ต้องไปรับฟังข้อพิพากษาเมื่อเขาพิพากษาแล้วภายในสิบเก้าวันก็ดีจะตัดสินลงโทษยังไม่ได้ต้องฝากขังไว้ก่อนจนเห็นว่าไม่มีใครมาประกันแล้ว หนึ่ง คือบุญกุศล สอง เจ้ากรรมนายเวรของดวงวิญญาณเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะที่จะมาชี้ตัวมาเพ่งโทษหรือมาฟ้องก็จะเพิ่มโทษเข้าไปอีกแต่เมื่อเขาสร้างบุญกุศลไว้ด้วยบุญนี้ด้วยมีศรัทธาไฟนรกก็ต้องให้เกียรติในพระรัตนตรัยเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะคือรอลงอาญาไว้ก่อนแล้วจะมีผู้ไปประกันคำว่าประกันไม่ได้บอกว่าให้ประโยชน์กับจำเลยหรือโจรแต่เป็นการให้โอกาสเขาไม่มีใครเลยที่อยากจะเป็นโจรหรือเป็นคนชั่วเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วการให้โอกาสนั้นแลเป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้วเมื่อเขารับโอกาสได้แสดงว่าฐานจิตเขายังมีที่ดีอยู่เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะดังนั้นเมื่อฝากขังไว้แล้วแล้วถ้าไม่มีเจ้าทุกข์มาแสดงตนเขาก็จะเรียกพิพากษามาไต่สวนมาดูบาปบุญคุณโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วดูสิว่าทำอะไรมาหากว่ามีการค้ำประกันด้วยบุญอันใดมันก็จะรอลงอาญาไว้ได้แล้วดูสิว่าหลักค้ำประกันนั้นมันเพียงพอหรือเปล่าว่าจะหลบหนีหรือไม่เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะถ้ามันค้ำประกันไว้ว่ามาอยู่ที่เมืองพรหมรังสีมาประพฤติปฏิบัติอย่างที่ฉันบอกในวันศีลอุโบสถในวันกรรมฐานไฟนรกที่จะรอจะลงโทษที่เป็นอาญาแห่งกรรมถ้าเขาสำนึกได้สำรวมได้ไฟนั้นจะค่อยๆดับแผ่วลงเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะนี่คือสิทธิ์ของผู้ที่ได้เข้าอยู่ในสามร่มโพธิ์สีใหญ่คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์แม้ตายลงไปแล้วก็ยังสามารถมีบุญค้ำประกันเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแต่ไม่ได้บอกว่าจะรอดพ้นจากการลงทัณฑ์นะแต่มันอยู่ที่จิตของใครที่ตายในขณะใด มีอะไรรับรองไว้ก่อนก็สามารถมาวิ่งเต้นให้หนักเป็นเบาได้นั่นเองก็เหมือนในทางโลกนี้ถ้ามีเงินมีทองวิ่งเต้นได้ไหมจ๊ะแม้จะลงความผิดไปแล้วในผู้พิพากษาแต่เขาก็ให้ประกันตัวได้ใช่ไหมจ๊ะไม่ต้องไปนอนตบยุงนรกอเวจีก็เช่นกันหากมันมีบุญรองรับก็ยังไม่ต้องไปลงกระทะหรือไปลงในขุมนรกที่ต้องไปรับโทษอย่างนี้โยมเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะไม่ต่างอะไรกันเลยดังนั้นแล้วก็ขอให้โยมสบายใจได้แต่ไม่ได้บอกว่าสบายใจว่าไปทำความชั่วได้เต็มที่ก็หาว่าจะเป็นอย่างนั้นไม่ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะให้มีความสำนึกให้มากนั่นเองเพราะเราไม่รู้ได้ว่าจิตของเรานั้นเราจะเท่าทันในกุศลในอารมณ์หรือไม่ดังนั้นสิ่งที่โยมถามก็จะเป็นประโยชน์ต่อจิตวิญญาณหรือบุคคลที่สงสัยในบุญหรือคนที่จะใกล้ตายก็ดีคนที่จะใกล้ตายนั้นไม่ใช่ว่าเฉพาะอานิสงส์แห่งพระทองคำอย่างเดียวเพราะคนที่ใกล้ตายนี้จะมีเวทนามารุมเร้าดังนั้นบุญอะไรที่เป็นบุญฉับพลันบุญนั้นก็ต้องมีอานิสงส์มหาศาลที่มีกำลังที่มากพอที่จะไปดับทุกเวทนาได้เช่นกันดังนั้นแล้วเมื่อคนจะตายจะให้ภาวนาก็ยากยิ่งนักอย่างน้อยให้เขาจับนิมิตแห่งแสงรังสีของพระรัตนตรัยขององค์พระปฏิมากรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ดีหรือเสียงสวดมนต์ก็ดีให้มันเกิดสัญญาเพราะว่าการจะไปภาวนานั้นมันก็ยิ่งยากเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะเพราะมันมีเวทนารุมเร้าอยู่ดังนั้นการที่เสียงที่ได้ยินมันจะช่วยดับได้เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะการไปเปิดเทปธรรมะให้ฟังก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาทันได้แล้วเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแต่เสียงสวดมนต์นี้แม้ฟังไม่รู้เรื่องก็มีอานิสงส์ทำให้จิตมันสงบเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะบทธรรมจักรก็ดียอดพระกันไตรปิฎกก็ดีชินบัญชรก็ได้ได้ทั้งนั้นมันทำให้จิตเข้าถึงความสงบได้ระงับได้เช่นเดียวกันแต่จะไปบอกให้พุทธังธัมมังสังฆังต้องใช้กำลังทางกายกำลังทางกายก็ถูกเล่นงานอยู่แล้วเพราะไม่ได้ฝึกมาดังนั้นเมื่อไม่ได้ฝึกมาจะมาต่อเรือต่อแพในขณะนั้นมันไม่ทันการแล้วดังนั้นต้องเอาอานิสงส์เหล่านี้เอานิมิตฉับพลันรังสีแสงสว่างหรือนิมิตแห่งพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าก็ดีเสียงสวดมนต์ก็ดีอย่างนี้เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะให้เขาอธิษฐานและที่สำคัญคนจะเป็นจะตายแล้วในวาระสุดท้ายให้เขาถวายสังฆทานผ้าไตรจีวรอย่างนี้จะได้มีอานิสงส์เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะในชุดสังฆทานต้องมีพระพุทธรูปหน้าตักสามนิ้วหรือห้านิ้วอะไรก็ได้แล้วก็ผ้าไตรจีวรเพราะมันเป็นแสงสว่างอย่างหนึ่งเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะให้เขาอธิษฐานหรือร่วมไตรบวชก็ดีเขาจะได้กระแสนี้แสงสว่างแห่งบุญกุศลของผ้ากาสาวพัสนี้เพื่อจะไปปิดอบายภูมิชั่วขณะหนึ่งหรือเรียกว่าเป็นการค้ำประกันได้อย่างหนึ่งดังนั้นฉันขอโมทนาสาธุกับญาติโยมทั้งหลายสำหรับโอวาทธรรมคำสอนตามรอยธรรมสมเด็จโต พรหมรังสี ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ